الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه المهتدين المتمسكين بالدين أما بعد فيا أيها الناس اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون ท่านพี่น้องแห่งครอบครัวนะฮ์ฎอตุลอิสลาห์ที่เคารพรักทุกท่าน ก่อนอื่นขอกล่าวอัลฮัมดุลิลลาห์ขอชุกรขอบคุณต่อเอกองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ได้ให้เราท่านทั้งหลายนั้นยังมีลมหายใจ ยังมีโอกาสที่ได้มารวมกันณสถานที่แห่งนี้ สถานที่ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความบารอกัต เพื่อร่วมกันสดับตรับฟังคำสอนจากคุตบะห์ในครั้งนี้ มีวลีหนึ่งของท่านอัลมัรฮูมท่านอาจารย์อับดุลการีมวันแอเราะที่กล่าวไว้ให้เราได้ฉุกคิดถึงคุณค่าของวันเวลาไว้ว่า ในแต่ละวันนั้นย่อมมีเวลา และในแต่ละเวลานั้น ย่อมมีโอกาส โอกาสให้เราได้หายใจ วันนี้วินาทีนี้ ไม่มีอีกแล้วครับ ที่มันจะหวนย้อนกลับมาให้เรากลับมาแก้ไขมันไม่มีอีกแล้วปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เราลองย้อนกลับไปตรวจสอบตนเองว่า สามร้อยหกสิบห้า วันที่ผ่านมา เราได้สะสมเสบียงผลกรรมตระเตรียมไว้ในวันข้างหน้ามากน้อยเพียงใดกัน สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มันกำลังจะผ่านไปมันจะเปลี่ยนเป็นเพียงอดีตที่ผ่านมาเท่านั้นครับ และนับถอยหลังจากค่ำคืนนี้ไปหากนับรูปแบบตามวันขึ้นปีใหม่ของสากลนิยม มันก็จะกลายเป็นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นเอง และก็ในค่ำคืนนี้อีกเช่นกันที่จะมีบางกลุ่มชนและบางหมู่ชนที่นอกเหนือจากอันอิสลามที่เขาจะกระทำการเฉลิมฉลองยินดีรื่นเริงกันต่อการส่งท้ายปีเก่าและต้อนรับปีใหม่ที่จะมาถึงนี้ซึ่งการปฏิบัติดังกล่าวนั้นล้วนแล้วเป็นพฤติกรรมของกลุ่มชนอื่น จากรูปแบบของอันอิสลาม ท่านบรมศาสดาทรงกล่าวว่าอินนาลิกุลลิเกามินอีดัน ความว่าแท้จริงแต่ละกลุ่มชนนั้นล้วนมีวันรื่นเริงด้วยกันทั้งนั้น รอวาฮุลบุคอรีรายงานโดยท่านโดยท่านบุคอรี ท่านพี่น้องแห่งนะฮ์ดอตุลอิสลาห์ที่รักยิ่งทุกท่านครับ ท่านบรมศาสดาแห่งเราได้กำชับเราผู้เป็นมุมินศรัทธาชนให้ทำการหลีกห่างจากการกระทำเลียนแบบแนวคิดวิถีชีวิตและพฤติกรรมของพวกยะฮูดีและนัสรอนีและการเฉลิมฉลองการจัดเขาดาวนั้นนับถอยหลังส่งท้ายปีนี้เองนั่นก็เป็นการกระทำตามรูปแบบของพวกยะฮูดีและนัสรอนีเช่นกัน ท่านบรมศาสดาได้กล่าวเตือนพวกเราไว้ว่าไลซามินนามันตะชับบะฮะบิฆอยรินาลาตะชับบะฮูบิลยะฮูดวะลาบินนัศอรอ ความว่าผู้ใดก็ตามประพฤติปฏิบัติตนเลียนแบบเลียนแบบผู้ที่ไม่ได้อยู่ร่วมอุดมการณ์เดียวกันกับพวกเราเขาไม่ใช่พวกเราพวกท่านอย่าเลียนแบบพวกยะฮูดีและนัสรอนีถอดความโดยติรมีซี จากหะดีษข้างต้นได้ระบุไว้อย่างชัดเจนว่ามุสลิมมีจุดยืนของมุสลิมโดยมีอุดมการณ์อันแน่วแน่ว่าเราจะไม่ยอมเลียนแบบพฤติกรรมประเพณีหรือวัฒนธรรมของประชาชาติอื่นเขาโดยเฉพาะประชาชาติของอะห์ลุลกิตาบ เพราะนั่นคือคำสั่งที่ท่านรอซูลต้องการให้มุสลิมเป็นประชาชาติตัวอย่างเป็นประชาชาติที่นำประชาชาติอื่นเขาไม่ใช่เป็นประชาชาติที่เลียนแบบประชาชาติอื่นเขา ศรัทธาชนที่เคารพรักยิ่งบทบัญญัติและแนวทางที่กำหนดมาให้กับท่านนั้นในจำนวนฮิกมะห์ที่ว่านี้ก็คือการที่พระองค์กำหนดการกระทำและคำพูดต่างๆให้แตกต่างจากแนวทางของบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธา แตกต่างจากพวกเขา ในมิติของภาพลักษณ์ภายนอกแม้นว่าภาพลักษณ์ดังกล่าวอาจจะไม่ปรากฏอันตรายแฝงเล่นใดๆเลยแก่สายตาคนส่วนใหญ่ก็ตาม แต่การมีส่วนร่วมแค่ภายนอกก็อาจจะส่งผลถึงความรู้สึกร่วมด้วย และยอมรับระหว่างสองฝ่ายที่ลอกเลียนกันได้สุดท้าย ก็จะนำไปสู่การเห็นชอบหรือพฤติกรรมตรงกันไม่ว่าทั้งคำพูดและการกระทำเรื่องนี้เป็นสิ่งที่จะเห็นได้จริงยกตัวอย่างนะครับ คนที่ใส่เสื้อผ้าแบบผู้รู้เขาก็จะมีความรู้สึกว่าตัวเองอยากเข้ากลุ่มกับพวกเขา คนที่ใส่ชุดแบบทหารก็จะออกอาการแสดงตัวประหนึ่งว่าตัวเองนั้นเป็นทหารเฉกเช่นกัน จนนิสัยของพวกเขาอาจส่งผลกลายเป็นความรู้สึกดังกล่าวนั้นด้วย ดังที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทรงกล่าวไว้ว่ามันตะชับบะฮะบิเกามินฟะฮุวะมินฮุมความว่าใครเลียนแบบชนกลุ่มใดเขาก็ย่อมถือเป็นพวกคนเหล่านั้นด้วยบันทึกโดยอบูดาวุด ด้วยเหตุนี้จึงจำเป็นที่เราแต่ละคนจะต้องกำหนดจุดยืนของตนเองในเรื่องนี้ให้ถูกต้อง เพราะมุสลิมบางคนยังคงไปร่วมเฉลิมฉลองส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กับประชาชาติอื่นๆอย่างสนุกสนาน ทั้งๆที่ท่านบรมศาสดาได้ห้ามไว้อย่างเด็ดขาด ดังนั้นอะไรที่ไม่ใช่วิถีชีวิตของมุสลิมวาญิบหรือจำเป็นบนพวกเรา ผู้เป็นมุสลิมจะต้องออกห่างจากวิถีชีวิตเยี่ยงนั้นในทันทีจะเข้าไปมีส่วนร่วมหรือเกี่ยวข้องไม่ได้เป็นอันขาดบารักัลลอฮุลีวะละกุมฟิลกุรอานิลอาซีมอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิลมุสลิมีนฟัสตัฆฟิรูฮูอินนะฮูฮุวัลกอฟูรุรเราะฮีม
اللهم صل على سيدنا محمد.
الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد فيا أيها الناس اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا إن أحسن إن أحسن الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل بدعة ضلالة وعليكم بالجماعة فإن يد الله مع الجماعة ومن شذ شذ في النار. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وارض اللهم عن الأربعة الخلفاء الراشدين وعن آله وأصحابه أجمعين وعن التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين وأنا معهم بعفوك وإحسانك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءنا أعداء الدين واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأوفوا بعهد الله إذا عاهدتم ولا تنقضوا الأيمان بعد توكيدها وقد جعلتم الله عليكم كفيلا إن الله يعلم ما تفعلون.
กุลุลลอฮัลอาซีมะยัซกุรกุมวัชกุรูฮุอะลานิอามิฮิยะซิดกุมวัลลอฮุยะละมุมาตัซิฟูน